กลับมาแล้วครับผมนะฮะในช่วงนี้ครับช่วงขายใหญ่นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็มีน้องๆนะครับเขาจะมาชวนเรานะครับไปดูคอนเสิร์ตการกุศลกันนะครับจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
นี่เป็นสองสาวสว่ยนะคะ
นี
เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ครับ
ค่ะเออชื่อตาลค่ะ อยู่ อี บี เอ ปีสามค่ะ
ครับ
ตา
ค่ะเค้กนะคะ อี บี เอ ปีสี่ค่ะ
ครับผมนะก็จะเป็นคอนเสิร์ตของน้องสองคนนี้นะฮะในวันนั้น
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อย่าง
เหรอฮะ
ไม่ใช่
นั้น
ถ้าใช่ผมจะไปดูนะ
อ้าวจริงเหรอแหม
เออ
ถามรายละเอียดเลยดีกว่า
เออเอออ่ะ มาถามดีกว่าครับคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้นี่เป็นคอนเสิร์ตชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ คอนเสิร์ตก็ชื่อว่า อี บี เอ Share Love Charity Concert ค่ะ
อืม
ค่ะ
EBA Share Love Charity Concert นี่มีที่มาจากอะไร
ก็ อี บี เอ จะเป็นตัวย่อของคณะของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ครับผม
คือพวกเราจะมีคณะเศรษฐศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
แต่จะมีสองภาคค่ะ
ค่ะ
เป็นภาคไทย
ครับ อืม
กับภาคภาษาอังกฤษซึ่งพวก
อืมอันนี้
อ่า
เราก็มาจากภาคภาษาอังกฤษค่ะ
คือ ค่ะ
ครับผม
อืมก็คอนเสิร์ตอันนี้นะคะมีที่มาก็คือว่าเราเห็นว่าแบบตอนนี้มีผู้ป่วยโรคไตที่เขาเอ่อยังไม่ได้รับการรักษาแล้วก็
อืม
อื
ต้องการจะได้รับการรักษาค่ะ
ม
ค่ะ
พอดีก็เลยเอ่อติดต่อกับโรงพยาบาลจุฬาว่าเออมีความต้องการทางด้านไหนบ้างเขาก็บอกว่าเอออยากได้บริจาคอยากได้เงินบริจาคเพื่อมาซื้อเครื่องฟอกไตค่ะพวกเราก็เลยพยายามจัดคอนเสิร์ตอันนี้ขึ้นมาจริงๆก่อนจะมาเป็นคอนเสิร์ตมีหลายอย่างมากนะคะแต่
ครับผม อืม
ค่ะ
ว่าสุดท้ายก็มาจบที่คอนเสิร์ตเพราะคิดว่าเออทุกคนทุกๆคนอาจจะแบบ เออไปดูคอนเสิร์ตแล้วมีความสุขด้วยได้บริจาคด้วยก็จะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อเครื่องฟอกไต
เข้า อืมเข้าถึงง่ายที่สุดด้วย
ค่ะ
ใช
คอนเสิร์ตใช่ไหม
ค่ะ
่
อ่า
แล้วทำไมถึงเลือกทางด้านไหนก็คืออย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลเขาขอมาเลยทางนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือเออก็อย่างอาจารย์นะคะก็คือเหมือนกับอาจารย์เขาก็เหมือนไปตรวจสุขภาพหรือว่าไปไปอะไรที่โรงพยาบาลแล้วทีนี้ก็
อ๋อ
ก็มีน้องๆหรือว่าอาจารย์เนี่ยก็เห็นว่าแบบอืมโรงพยาบาลเขาขาดในเรื่องนี้อยู่อะค่ะเพราะว่า
ใช่เขาขาดแคลนจริงๆอะค่ะ
ใช่ อืม
อืม
เป็นเรื่องที่ที่สุดเลยใช่ไหมคะที่ขาดแล้วก็เลยเลือกทางด้านนี้ขึ้นมา
ค่ะค่ะ
ก็เท่ากับว่าไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ได้ทำบุญไปด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อืมนะฮะอ่าเดี๋ยวถามก่อนเลยนะฮะหลายคนอยากรู้แล้วว่าคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้เนี่ยนะครับจะมีศิลปินคนไหนให้เราได้ดูกันครับผม
ค่ะมีวงไม้นะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็วงอาร์มแชร์
เออ
ค่ะสองวง
ทำไมถึงเป็นสองวงนี้ครับ
เพราะว่าส่วนตัวเราเคชอบทั้งสองวงเลยนะคะแล้วก็คิดว่า
อ่ะอันนี้เป็นเราเลือก
เออ
เพื่อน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 ๆคงชอบกันแล้วคือเหมือนกับว่าเอ่อปัจจุบันเนี้ยคือก็
เองใช่ป่ะคะอันนี้ อ๋อ ค่ะ
ครับ
อยากให้วัยรุ่นแบบเด็กเล็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะได้แบบว่าเห็นความสำคัญของโรคไตด้วยอยากให้ช่วย
ค่ะ
อืม
กันทำบุญบริจาคอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็คิดว่าสองวงเนี้ยน่าจะดึงเนาะเด็กๆมาช่วยกันบริจาคได้
อ๋อดึงวัยรุ่นใช่
ใช
อื
ไหมที่ชอบ่แนวเพลงแนวนี้มาได้เยอะๆ
ม
ค่ะ
เลยนะคะ
ค่ะนอกนอกจากนั้นก็เพิ่มเติมนะคะจะมี
ค่ะ
ครับ
พี่หนูแหวนมาด้วยค่ะก็จะเป็น
อืม
อ๋อ
มามามาแสดงเพราะพี่หนูแหวนเป็น อี บี เอ เป็นศิษย์เก่าของ
อ๋
ครับผม
อี บี เอ ค่ะ
อค่ะ
ก็คือเดี๋ยวพี่เขาจะก็จะมีการแสดงพิเศษพิเศษมาให้ทุกๆคนชมด้วยรับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน
นี่เป็นโชว์พิเศษเลย
เออ
แล้วก็นอกจากคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็โชว์ของพี่หนูแหวนแล้วมีกิจกรรมอื่นๆในงานอีกไหมคะ
ก็กิจกรรมในงานก็จะมีหลายอย่างนะคะก็มีถ้าเป็นซุ้มนอกงานเนี่ยก็จะมีเอ่อมีตรวจสุขภาพให้ฟรี
ค่ะ
อืม
มีเอ่ออาหารน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเอ่อ นิทรรศการแสดงเกี่ยวกับความรู้เรื่องโรคไต
ครับ
ว่าแบบมีที่มายังไงอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาก็มีความสุขได้ความรู้ได้บุญ
ใช่ได้ตรวจสุขภาพฟรีด้วยอย่าง
อ๋อ
ใช่
โอ้ยอย่างนี้ต้องต้อง
นี้มีอาหารอร่อยเต็มเลย
ต้องให้วีเจช่องเรารีบไปเลยนะฮะไปตรวจสุขภาพดูสุขภาพแย่ทุกคนเลยนะฮะ
คนไหน จริงเหรอ
นะฮะวีเจแบงค์เนี่ยฮะต้องไปตรวจไตนะชอบกินเค็ม
อ๋อ ชอบกินเค็ม
นะ นะฮะต้องพาไปตรวจกันให้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวถามดีกว่าถ้าสมมติว่าอยากจะซื้อบัตรไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยอยากจะร่วมทำบุญอยากจะไปร่วมสนุกกันต้องไปซื้อที่ไหนติดต่อยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เออเอ่อลองดู Facebook ก่อนละกันนะคะ Facebook ก็
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม
อืม
เอ่อเอ่อ slash
Slash
ครับ ผม
eba share love charity concert ค่ะ หรือว่าขอดูเบอร์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ได้เลย
ก็
ได้เลย
ครับ
เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ
ครับผม
ก็เป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด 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 ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด หก ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด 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 ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด หก ค่ะ
ครับอันนี้เบอร์ใครครับ
พี่บาสพี่บาสดูที่ให้ย้ำนี่เจตนาอื่นหรือเปล่า
เป็นเบอร์ ก็เป็นเบอร์ทีมงานค่ะ
เป็นเบอร์ทีม
อ๋อทีมงานคน
เออ
งานนะคะ
ไหนจ๊ะ
วันนี้ไม่ได้มาด้วย
อ๋อไม่ได้มานะ
พี่เขาอาจจะน่ากลัวนิดนึงแต่ไม่มีอะไรนะคะ
ครับผมนะบัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
บัตรนะคะมีราคา แปดร้อย หนึ่งพันบาท
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สองพัน บาทค่ะ
นะฮะ
ก็หลายราคากันไปเนาะแล้วก็เรามีการหักรายได้ไปช่วยกันด้วยนะคะสุดท้ายเลยก็อยากจะให้พี่ทั้งสองคนนะคะชวนเพื่อนๆมาร่วม
ค่ะ
อืม
งานกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมาช่วยกันซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็นอกจากที่จะได้ความสนุกสนานแล้วนะคะแล้วเพื่อนๆก็จะได้ทำบุญกันด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เอ่อพูดถึงราคาบัตรแล้วกันนะคะราคาบัตรแบบตอนแรกฟังก็เออน่าจะราคาสูงอยู่พอตัวเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเราอยากเราอยากจะจะเน้นว่าจริงๆงานเนี้ยมันเป็นงานการกุศลคือราคาบัตรที่แบบเราตั้งมาอาจจะสูงกว่าที่ที่อื่นก็จริงแต่ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เข้าคณะเลยค่ะก็คือ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เงินทั้งหมดก็คือกลับสู่สังคมหมด
อืม
ก็คือโดยไปซื้อเครื่องฟอกไตถึงแม้ว่าสมมติเราเงินเงินที่ซื้อบัตรอาจจะอาจจะไม่ถึงเป้าหรือว่าอาจจะ
อืม
ค่ะ
เลยเป้าไปเราก็บริจาคทั้งหมดนะคะไม่มีการเก็บไว้ก็คือหักแค่ต้นทุนที่เราต้องใช้เฉย
อื
ค่ะ
ม
อืมค่ะค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเลยที่
ก็มาดูกันเยอะๆ
คือ
เหลือบริจาคหมดเลย
ใช่
คือจริงๆเนี่ยเครื่องฟอกไตเนี่ยก็คือมีราคาสูงอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือเครื่องเครื่องแบบราคาแบบหลักล้านนะคะ
ใช่คือเหมือนจริงไม่ต้องคิดว่าซื้อไปดูคอนเสิร์ตซื้อไปทำบุญด้วยอะไร
อืม
ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะอืม
ได้ความสุขเป็นของแถมดีกว่าอืม
ใช่
อะไรอย่างนั้นนะฮะเออ
อิ่มใจด้วยนี่แต่ว่าเรามีบัตรอยู่กับตัวด้วยนะพี่ฟ้าสวยมากเลยบัตรแบบสีหวานมาก
ใช่ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากนะครับสำหรับบัตรที่ให้พี่ไปดูนะฮะ
ใช่เราได้กันคนละสองใบเลยเนาะ
<laughs> นะฮะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แขกรับเชิญมาจะบ้าเหรอเขาเอามาแจก
ไม่ใช่เลยค่ะเขาเอามาแจกให้กับเพื่อนๆนะคะอันนี้เนี่ยมูลค่า
เออ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วย
นะครับผมก็จะเอาไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะ
ไม่ใช่เขาให้ เอส เอ็ม เอส มาคำถามคือ
ครับถามว่า
คำถามถามง่ายมากเลยนะคำถามเนี่ย
ถามสิ
อ้าว
เออ
ศิลปินอ่ะ
E อ่าอ่าอ่า EBA Share Love Charity Concert นะครับผมศิลปินคนไหนมาร่วมแสดงในงานนี้นะครับอันนี้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ยากนิดนึง อาจจะเป็น Better Better หรือเปล่า
เอ่ออะไรเขาไม่เขาไม่ได้เรียกไปฮะ
<laughs> ง่ายมากจริงเมื่อกี้นี้เขาย้ำไปแล้วมีการบอกด้วยว่าทำไมถึงเลือกศิลปินคนนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ลองส่งมา
อืม
จริงๆเราใจดีเนาะไม่ต้องตอบมาถูกทั้งสองศิลปินก็ได้แล้วก็ให้แล้วด้วยใช่
ครับเอาแค่วงเดียวพอนะครับ
ส่งมาได้เลยนะคะที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เรามีบัตรแจกให้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยกันค่ะ
ถูกต้องนะครับก็มันเร็วๆนี้นะฮะสำหรับก็สำหรับวันแม่ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากไปทำบุญพาคุณแม่ไปดูคอนเสิร์ตก็ได้
ค่ะ ใช
นะคุณแม่อาจจะแบบว่าชอบพี่โย่งอะไรอย่างงี้เออนะก็ไปดูกันนะชอบเป้อย่างงี้นะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนักร้องสองคนมากนะมาพูดคุยกับเรานะครับผมขอบคุณมากครับ
่ อ่า นี่ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ก็ขอให้มีคนไปดูคอนเสิร์ตเยอะๆนะคะ
อืมนะครับอ่ะและอย่าลืมนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับว่าอยากให้ของขวัญอะไรกับคุณแม่นะครับผมมีของรางวัลรออยู่แต่ตอนนี้ครับเราไปดูหนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นในงานนี้ด้วยนะครับนั่นคือวงอาร์มแชร์นั่นเองนะฮะ
ใช่ อาร์มแชร์ อุ้ยเหมือนเฉลยของรางวัลเลยอ่ะอ่าเฉลยแบบแจกบัตรฟรีอย่างนี้เลยเนาะ
ฮะอะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้เฉลยเหรอ
ใช่
ก็สำหรับวงอาร์มแชร์นะครับใครที่เห็นคลิปภาพขอแต่งงานไปแล้วก็
<laughs> หุยเราเห็นแล้วสุดยอด
อาจจะลึกซึ้งกันวันนั้นไปฟังเพลงนี้กันครับคุณเก็บความลับได้ไหม
คุณเก็บความลับได้ไหมคะ